สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Boonyapornh Sornchai ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสามเลขที่ สามสิบสอง ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อจากหมึกปากกาค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีแอลกอฮอล์แล้วก็สำลีค่ะ นี่คือคราบที่โดนหมึกปากกานะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเอาสำลีนะคะไปชุบกับแอลกอฮอล์ก่อน แล้วเราก็จะทำการเช็ดนะคะ มันก็จะออกเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เช็ดให้มันออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปซักนะคะ ขอบคุณค่ะ